มาดูวิธีแต่งห่วงงานด่วนนะครับ วันนี้ น้ำยายังไม่แห้งนะครับ ว่าจะแต่งยังไง โอเค แรกเราก็ แทงเปิดฝาไปเลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิด มันไม่แห้งอ่ะพอมันรอยต่อมันโดนตะไบมันจะเป็นขุยอย่างเงี้ยแหละ เห็นขุยไหมครับ โอเคเราเปิดฝา1 มิลออกไปเลยนะครับ แทงเปิดออกไปเลย เนี่ยครับ เนี่ยมันจะเป็นขุยครับเพราะว่าน้ำยามันยังไม่แห้ง แล้วก็จะติดตะไบเยอะเลยดูเลย เปิดทิ้งไปเลยนะครับ นี่เปิด1 มิลทิ้งไปเลย จะได้อย่างนี้ ทีนี้เราก็ แทงธรรมดานะครับแทง slope ข้าง ทีนี้เราก็จะไม่โดนรอยต่อน้ำยาแล้ว เพราะเอาฝาออกแล้ว เดี๋ยวฝาหลังมันจะมีอีกวิธีนะครับ เพราะถ้าเราเอาฝาหลังออกด้วยมันก็จะบาง ทีนี้เราจะเอาออกฝาหน้าฝาเดียว ครับแทง slope ข้างไปก่อนนะครับ อย่างเงี้ยเราสามารถ แทงห่วงได้เลยนะครับหลังเดินน้ำยาเสร็จ นี่นะครับเราจะแทงข้างหน้าไปส่วนด้านหลัง เราจะแทงไม่ให้ถึงรอยต่อนะครับ แทงแค่บางๆ นี่ครับแทงแค่บางๆแล้วก็จะ slope ไปให้ชนแค่รอยต่อนะครับยังเราจะไม่แต่งให้ถึง รอยต่อน้ำยานะครับ เพราะว่ามันยังไม่แห้ง ด้านหลังเราจะแทงแค่ ให้มัน slope เป็นรูป ห่วงนะครับ เห็นไหมถ้าเราไปโดนรอยต่อปุ๊บมันจะเป็นขุยเลย เราจะ slope ออกนิดเดียวนะครับ เนี่ย นี่ด้านหลังเราจะ slope แค่นี้นะครับ ส่วนด้านหน้าเราจะแทงฝาออกไปเลยนะครับ โอเค นี่ครับแล้วก็ เราเก็บกระดาษทรายครับเก็บกระดาษทรายเรา จะ ขัดไปทางเดียวอย่างนี้นะครับเราจะไม่ขยี้อย่างนี้นะครับ เราจะขัดไปทางเดียวอย่างนี้ รอยต่อน้ำยามันจะ ไม่เป็น เนี่ย จะไม่เป็นขุยนะครับรอยต่อ ขัดเนี่ยเราจะขัดลงแล้วก็ดึงมาทางเดียวนี้ อย่าขยี้ขึ้นไปขึ้นมางี้ ด้านหน้าเราได้นะครับเพราะเราปาดฝาออกไปแล้ว ด้านหน้าเราสามารถขัดขยี้ได้ ส่วนด้านหลังเรายัง เหลือรอยต่อไว้นะครับเราก็ จะดึงไปทางเดียว นี่ก็จะได้อย่างนี้นะครับ โอ เค นี่ครับเราก็จะปาดฝาหน้าไป ส่วนด้านหลังเราก็จะสโลปนิดเดียวนะครับแต่มันก็ยังเป็นรอยแต่งห่วงนะครับ นี่ สำหรับงานด่วนนะครับสามารถนั่นได้เลย โอเคนะครับ